行李箱。
บทที่57ความเป็นมาของซือเฮียตี๋ คนชุดเขียวเลี้ยวหน้ามองเห็นหัวหน้าพรรคและยาจกรั้งฝ่ามือกลับอย่างแช่มช้าแสดงว่าฝ่ามือนี้เป็นท่านฟาดออกได้ยินบัณฑิตสลานรมกล่าวว่าหวงเอี้ยระวังค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารพอเคลื่อนไหวอีกคราหากไม่พิสูจน์ผลแพ้ชนะความเป็นตายจะไม่หยุดชะงักลงไม่ทันขาดคำแววเสียงกูร้องอันยาวนานดังมาแต่ไกลคนชุดเขียวพลันเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่ากำลังหนุนของเรารุดมาแล้วภายในชั่วพริบตาสถานการณ์จะแปรเปลี่ยนไปได้ยินเลี่ยงโซเกียวตวาดเสียงสดใสเบี่ยงตัวโถมออกไปยื่นมือผุดพองคว้าจับหอกยาวด้ามหนึ่งไว้ คนชุดเขียวส่งเสียงทางลมโบราณบ่งบอกวิธีการเคลื่อนไหวต่อเลี่ยงโซเกียวแต่แรกพอเห็นนางลงมือสำเร็จก็โถมตามติดไป ค่ายกลเก้าปราสาทพิสดารที่เคลื่อนไหวด้วยความคล่องแคล่วพอมีคนผู้หนึ่งถูกสยบก็กระทบกระเทือนทั้งค่ายกลเห็นคนชุดเขียวเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตวัดเท้าเตะดาบของชายฉกรรจ์ทางซ้ายมือของบัณฑิตสรานลมปลิวกระเด็นสะบัดฝ่ามือซ้ายกระแทกหัวไหล่ของชายฉกรรจ์ทางขวาอากับกริยาสะอึกจู่โจมตวัดเท้าฟาดฝ่ามือแทบเคลื่อนไหวโดยพร้อมเพรียงชายฉกรรจ์ทั้งสองกระทั่งทลานลบก็ไม่ทันท่วงที ล้วนถูกทำร้ายอย่างถนัดถนีคนชุดเขียวสะอึกถึงเบื้องหน้าบัณฑิตสรานลมยื่นมือคร่ากุมข้อมือซ้ายของบัณฑิตสรานลมไว้หัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าตัวให้เจ้ากรอกปิ้งมากเลยคราครั้งนี้ก็ยากหนีรอดจากเงื้อมือเราข้อมือซ้ายของบัณฑิตสรานลมแม้ถูกคร่ากุม แต่สีหน้าปราศจากแววแตกตื่นลนลานยิ้มพลางกล่าวว่า หากผู้น้องไม่มีความคิดยินยอมพลีชีวิตก็ไม่เสี่ยงอันตรายรุดมาแล้วคนชุดเขียวชะงักเสียงหัวโรกล่าวเสียงเย็นชาว่าต้อยเจ้าใช้เล่ห์คารมอย่างไรก็อยากจะโยกคลอนจิตใจเราได้พลางยกมือซ้ายขึ้นอย่างช่ำชาบัณฑิตสรานลมพลันเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่าตั๊กแตนจับแมลง นกกระจิบตามหลังท่านสมควรมองดูภัยอันตรายของตัวเองบ้างคนชุดเขียวเหลียวหน้ามอง เห็นหัวหน้าพรรคละยาจกถือหอกยาวด้วยสองมือโจใส่จุดเมี่ยมึงที่กลางหลังมันหากไม่ถึงครึ่งเสีย หากแม้นมันฟาดบัณฑิตสรานลมตายคามือ หัวหน้าพรรคละยาจกเพียงเหยียดแขนออกก็จะทิ่มแทงหอกยาวใส่จุดเมี่ยมึงที่กลางหลังมันแล้ว นี่เป็นจุดชีวิตบนร่างผู้คน ต่อให้มีพลังสูงเยี่ยมกว่านี้ ก็ไม่สามารถฝึกปรือถึงขั้นดาบกระบี่ยากระคายอย่าว่าแต่หัวหน้าพรรคละยาจกมีกำลังภายในสมบูรณ์เปี่ยมล้นปลายหอกก็แหลมคมยิ่งคนชุดเขียวงงงันวุกกล่าวเบาๆกับบัณฑิตสลาลมว่า เจ้าตวาดสั่งบริวารของเจ้าสลายค่ายกลไม่เช่นนั้นจะปลิดชีวิตเจ้าตกตายคามือบัณฑิตสรานรมกล่าวว่าไม่ว่าเป็นที่ใดผู้น้องยินยอมน้อมสนองต่อให้เป็นหนทางแห่งความตายก็ไม่ขอบายเบี่ยงคนชุดเขียวกรอกตาวุ่นวายนึกหาหนทางรอดทางหนึ่งเพิ่มพลังบีบเค้นข้อมือซ้ายของบัณฑิตสรานมได้ยินหัวหน้าพรรคละยาจกกล่าวเสียงเย็นชาว่าหอกยาวในมือเราขอเพียงเสือกส่งออกไปหนึ่งเสียก็จะแทงใส่จุดเมี่ยมึงที่กลางหลังท่านคนชุดเขียวกล่าวว่าขอเพียงเราเพิ่มพลังบีบเค้นเล็กน้อยก็จะบีบเค้นกระดูกข้อมือของมันแหลกละเอียดทั้งสองล้วนกล่าววาจาข่มขู่แต่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ยอมชิงลงมือก่อนที่แท้คนชุดเขียวทราบดีว่าตัวเองพอลงมือแม้สามารถปลิดชีวิตบัณฑิตสรานมแต่หากหัวหน้าพรรคละยาจกเสือกแทงทวนตามสภาวะก็จะแทงทะลุอกมันไปหัวหน้าพรรคละยาจกก็กริ่งเกรงว่าคนชุดเขียวยามร้อนรุ่มจะลงมือฆ่าบัณฑิตสรานรมก่อนดังนั้นไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยพละการ48นักบู๊ฉวยโอกาสที่ทั้งสองเผชิญหน้ากันผลักเคลื่อนก้าวปราสาทพิสดารก็ตั้งเป็นวงล้อมอันแน่นหนารัดกุมหัวหน้าพรรคละยาจกมองดูสีหน้าของบัณฑิตสรานมที่กล้ำกลืนความเจ็บปวดไม่อาจหักใจทนดูสืบไปร้องดังๆว่าเจ้ามังกรหวนคนชุดเขียวพบว่าค่ายกลก้าวปราสาทพิสดาร หลังจากผ่านการแก้ไขจากบัณฑิตสรานลมถึงกับไม่ปรากฏช่องว่างจุดอ่อนแม้แต่น้อย ขณะไม่ทราบจะทะลวงฝ่าออกจากค่ายกลอย่างไรท่านได้ยินหัวหน้าพรรคระยาจกเรียกหาจึงเหลียวหน้าไปตามเสียงแต่ไม่กล่าววาจาหัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวอีกว่าสถานการณ์ในวันนี้ชัดแจ้งยิ่งท่านตกอยู่ในวงล้อมของพวกเราอย่างแน่นหนาอย่าว่าแต่หอกยาวในมือเราสามารถปลิดชีวิตท่านต่อให้ทิ่มแทงท่านไม่ตายท่านก็ยากจะทะลวงออกจากค่ายกลก้าวปราสาทพิสดารคนชุดเขียวแค่นหัวเราะตัดบทว่าเราไม่มีอารมณ์รับฟังท่านบรรยายสถานการณ์มีเรื่องใดรีบบอกมาพวกท่านมีกำลังน้อยกว่าย่อมสู้ไม่ได้เราปังจู้ไม่ต้องการทำร้ายผู้ที่เพิ่งเพาะความแค้นกับพรรคเราขอเพียงท่านปล่อยตัวเสนาบดีบุญของพรรคเราก่อนพวกเราจะปล่อยตัวพวกท่านทั้งสามไปบัณฑิตสรานลมขณะจะทัดทานคนชุดเขียวชิงกล่าวว่าตกลง เราปล่อยตัวเสนาธิการของพรรคท่านก่อนกล่าวจบคลายมือจากการคร่ากลุ่มข้อมือซ้ายของบัณฑิตสรานลมหัวหน้าพรรคระยาจกคาดคิดไม่ถึงว่ามันบอกปลดปล่อยก็ปลดปล่อยได้แต่โบกมือบงการว่าพวกเจ้าหลีไปเปิดทางสายหนึ่งพรรคระยาจกมีกฎเข้มงวด48นักบู๊พอฟังพากันล่าถอยไปด้านข้างคนชุดเขียวถอยกายไปสองก้าวยื่นมือตะปบคว้าข้อมือเลี่ยงซอกเกียวก้าวยาวๆออกไปเลี่ยงซอกเกียวเหลียวมองเสียงกัวขี้แวบหนึ่งกล่าวว่าใช่จะนำพาเข้าไปด้วยหรือไม่ คนชุดเขียวกล่าวว่าตอนนี้ศัตรูเข้มแข็งรายล้อมรอบรอโอกาสจู่โจมไม่ต้องนำพามันไปแล้วเลี่ยงซอกเกียวกล่าวว่าหากทิ้งเขาไว้ที่นี่ยังไม่ใช่เพิ่มกำลังให้แก่ศัตรูอีกส่วนหนึ่งหรือคนชุดเขียวคบคิดแล้วกล่าวตกลงเจ้านำพามันไป เลียงซอเกียวกวักมือเรียกหาว่าเข้ามาเสียงกัวขี้เดินเข้ามาตามเสียงบัณฑิตสราลมก็ขยับแขนที่ถูกคร่ากลุ่มปากกล่าวว่าจากกันวันนี้พวกเราไม่ทราบเมื่อใดจึงจะได้พบกันอีกผู้น้องขอน้อมส่งแล้วคนชุดเขียวแงนหน้ามองปุยเมฆที่ขอบฟ้ากล่าวว่าเราความจริงวางแผนการไว้3 ปีให้หลังสถานการณ์บุริมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลานั้นผู้นำค่ายสำนักมาตรฐานส่วนใหญ่ล้วนตกตายคุมกำลังใหม่จะก่อเกิดมีเหตุผลที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบัณฑิตสรานลมกล่าวว่าแต่เนื่องด้วยผู้น้องสอตัวเข้าขัดขวางทำให้ท่านเปลี่ยนแผนอุบายคนชุดเขียวเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่าต่อให้เจ้าคิดพลิกฟ้าก็ไม่มีปัญญากอบกู้ชะตากรรม ขอเพียงเราออกคำสั่งคำเดียวผู้นำค่ายสำนักมาตรฐานทั้งหลายต้องจบชีวิตในค่ำคืนเดียวบัณฑิตสรานลมยิ้มพลางกล่าวว่าหวงเย่เพาะสร้างสีคุณนางติดตามอยู่ทางซ้ายขวาทุกผู้คนล้วนจงรักภักดีต่อท่านหรือคำพูดนี้คล้ายจี้ถึงใจดำคนชุดเขียวเพ่งตาจ้องจับบนใบหน้าบัณฑิตสรานลมกล่าวเสียงเย็นชาว่าเกรงว่าจะเปลืองสมองสูญเปล่าแล้วบัณฑิตสรานลมกล่าวว่าใช้วิธีการรุนแรงภายใต้มุทิตาจิตเพื่อกอบกู้ชาวลิมร่วมแนวผู้น้องมิอาจไม่ขัดขวางแผนการร้ายของท่านพลชุดเขียวกล่าวว่าเราสมควรฆ่าเจ้าตั้งแต่10 ปีก่อนคิดไม่ถึงเมตตาจิตชั่ววูบจะพบเป็นเพศภัยในวันนี้บัณฑิตสรานรมกล่าวว่าโอกาสที่ท่านจะฆ่าเราผ่านพ้นไปแล้วน้ำใจไมตรีฉันศิษย์ร่วมสำนักของพวกเราก็สิ้นสุดในวันนี้นับแต่นี้จะมีสภาพเฉกเช่นน้ำกับไฟผลแพ้ชนะความเป็นตายอาศัยปัญญาความคิดเป็นเครื่องตัดสินอภัยที่เราไม่ทรงแล้วคนชุดเขียวกวาตาผ่านหน้าบัณฑิตสรานลมและหัวหน้าพรรคกระยาจกแขนหัวโร่คราหนึ่งหันกายเดินช้าๆจากไปเลี้ยงซอเกียวติดตามอยู่ด้านหลังโดยมีเสียงกัวขี้ติดตามอยู่ด้านหลังเลี้ยงซอเกียวอย่างเลื่อนลอยหัวหน้าพรรคกระยาจกเหลียวมองบัณฑิตสรานลมแวบหนึ่งกล่าวเบาๆว่าพวกเราจะปลดปล่อยมันไปในลักษณะนี้จริงๆหรือบัณฑิตสรานลมฟวนจิ้มกล่าวว่าข่ายกลก้าวปราสาทพิสดารไม่อาจกักมันไว้หากต่อสู้เสือไป เราต้องถูกค้นพบจุดอ่อนมิสู้ปลดปล่อยมันครั้งหนึ่งสร้างความเคลือบแคลงสงสัยแก่มันที่บักใต้เสือพลันส่งเสียงสรรเสริญพระคุณคราหนึ่งกล่าวว่าอาตมาสมควรกลับวัดเซี่ยวลิมยีแล้วขออำลาบัณฑิตสดาลมโบกพัดจีบกล่าวว่าไต้สืออย่าเพิ่งไป เรามีเรื่องเรียนถามที่บักใต้เสือกล่าวว่ายุทธจักรร่ำลือภูมิปัญญาของสิงแสวันนี้ได้เห็นการต่อสู้ครั้งนี้คอยทราบว่าชาวยุทธจักรยังไม่รับรู้ปัญญาความสามารถของสิงแสทั้งสิ้นบัณฑิตสรานรมทอดถอนใจกล่าวว่าไต้สือชมเชยเกินไปถือกำเนิดเป็นบัณฑิตนักศึกษาสมควรท่องอ่านสัพพตำรา ไม่เหมาะกับการต่อสู้ช่วงชิงในยุทธจักร เอเลโอนามองหัวหน้าพรรคระยาจกแวบหนึ่งกล่าวสืบต่อ หนึ่งนั้นได้รับน้ำใจจากอาวเอี้ยงปังจู้อยากที่ปฏิเสธได้ สองซือเฮียของเราผู้นี้ก่อกรรมทำเข็นมากเกินไป อาจารย์ผู้มีพระคุณมีคำเสีย ให้เราเข้าขัดขวางได้แต่พาตัวเข้าเกี่ยวข้องกับบุญคุณความแค้นในยุทธจักรหัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่า กำหนดนัด10 ปีใกล้บรรลุถึงอาวเอี้ยงทงเมื่อลั่นปากไม่อาจแก้ไขกลับกลายหลังจากนี้ไม่นาน สิงแสจะถอนตัวเร้นกายแต่ว่านามคำและท่าทีเปี่ยมแววอับจนปัญญาบัณฑิตสรานรมทอตามองท้องทุ่งเงียบงันไม่กล่าววาจา ที่บักใต้เสือประนมมือกล่าวว่าทางสิงแสอาตมามีวาจาลายประโยคคิดใคร่กล่าวบอกไปขอสิงแสจะได้ตำหนิบัณฑิตสรานลมกล่าวว่าไต้สือบอกได้อย่างเต็มที่ตอนนี้บุลิมตกอยู่ในห้วงวิกฤตเจ้ามังกรหวนมีฝีมือสูงเยี่ยมความคิดอ่านลึกซึ้งชั่วร้ายมีแต่สิงแสจึงข่มประกายของมันได้หากแม้นท่านถอนตัวเร้นกายเกรงว่าท่านความจริงไม่ถนัดชัดเจนในการกล่าววาจาเอ่ยถึงตอนนี้ไม่ทราบกล่าวสืบต่ออย่างไรดีหัวหน้าพรรคระยาจกกล่าวเสริมขึ้นทางสิงแสบัณฑิตสรานลมน้อมกายกล่าวว่าปังจู้มีคำสั่งใดการต่อสู้กับเจ้ามังกรหัวในวันนี้พิสูจน์ว่าชะตาของพรรคระยาจกผูกพันกับสิงแสตอนนี้เขาแห่งเพศภัยก่อตัวขึ้นหากสิงแสยืนกรานถอนตัวเร้นกายไม่เพียงแต่พรรคระยาจกต้องย่อยยับอัปปราแม้แต่บุริมส่วนรวมก็จะประสบภัยลาม ถึงตอนนี้ได้ยินเสียงกูยาวนานหลายเสียงดังมาแต่ไกลหัวหน้าพรรคระยาจกเหลียวหน้าไปยังทิศทางเสียงกูกล่าวว่า กำลังนุนของเจ้ามังกรหวนรุดมาแล้วบัณฑิตสลาลมกล่าวว่าเพียงเสแสร้งทำท่าเท่านั้นหากกำลังนุนของมันรุดมาจริงๆคงไม่สะบัดหน้าจากไปหัวหน้าพรรคระยาจกเชื่อถือต่อคำพูดของมันตลอดมาดังนั้นหันเหหูเรื่องว่าสิงแสกับเจ้ามังกรหวนรู้จักกันเป็นเวลานานแล้วหรือบัณฑิตสรานลมทอดถอนใจกล่าวว่าในเลยเพียงรู้จักพวกเรายังร่วมสำนักเดียวกันเป็นระยะเวลาหนึ่ง เงียหน้ามองท้องฟ้าครุ่นคิดอยู่นานนานจึงกล่าวเรื่องนี้ซุกงำอยู่ในจิตใจเราเป็นเวลานานตอนนี้จะขอระบายบอกต่อท่านทั้งสองหัวหน้าพรรคระยาจกเลี้ยวหน้าไปยังที่บักไต้สือกล่าวว่าไต้สือหากสามารถระงับการเดินทางไว้ขอให้อยู่ร่วมรับฟังด้วยที่บักไต้สือกล่าวว่าเมื่อครูอาตมาพบผ่านเจ้ามังกรหวนพลันหวนนึกถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นบนเสี้ยวหลิมยี่เมื่อหลายสิบปีก่อน ดังนั้นคิดรีบรุดกลับเสี้ยวหลิมยี่เพื่อสืบสาวชาติกำเนิดของเจ้ามังกรหวน หากทางสิงแสสามารถบ่งบอกชาติกำเนิดบางส่วนของเจ้ามังกรหวนออกมาก็จะมีส่วนช่วยพิสูจน์ยืนยันด้วย บัณฑิตสลานลมทรุดนั่งลงกับพื้นกล่าวว่า ทอตาทั่วยุทธจักรนอกจากเราแล้ว เกรงว่าน้อยคนที่ล่วงรู้ประวัติความเป็นมาของมันเอ่ยถึงตอนนี้เปลี่ยนเป็นเพ่งตาครุ่นคิด คล้ายใคร่ครวญว่าจะกล่าวอย่างไรดี หัวหน้าพรรคยาจกกับที่บักใต้สื่อช่วยโอกาสสุดนั่งตามได้ยินบัณฑิตสรานรมกล่าวว่าเอ่ยถึงความสัมพันธ์ชั้นศิษย์ร่วมสำนักนับเป็นเรื่องน่าประหลาดนัก เรากราบอาจารย์ก่อนมาหลายปีมันเข้าสังกัดในภายหลังกลับเป็นศิษย์ผู้พี่ของเราที่บักใต้สือกล่าวว่า ตามกฎเกณฑ์ของบุลิม เรียกหาซือเฮียตีตามลำดับเข้าสำนักก่อนหลังน้อยครั้งจะใช้อายุเครื่องกำหนดหนึ่งนั้นมันมีอายุสูงวัยมากกว่าเรา ประการสำคัญคือทุกประการของมันล้วนเหนือกว่าเราความสำเร็จในเชิงบุญและบู๊ของมันล้วนสูงเยี่ยม อาจารย์ผู้มีพระคุณ แม้ทราบว่ามันซ่อนความลึกซึ้งชั่วร้ายไว้แต่เนื่องด้วยเรามีข้อจำกัดทางร่างกายไม่เหมาะกับการฝึกปรือวิชาบูท่านผู้เฒ่าไม่ยินยอมปล่อยให้ยอดวิชาสาบสูญจากการถ่ายทอดจึงบังเกิดความคิดเอาชนะลิขิตฟ้ารับมันเป็นศิษย์2 ปีให้หลังค่อยทราบว่านิสัยของมันยากกลับกลายแต่ก็สายเกินการแล้ว ที่บักใต้เสือหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่ามันใช่ดำเนินแผนอุบายบีบบังคับให้อาจารย์ถ่ายทอดวิชาฝีมือให้หรือไม่บัณฑิตสรานรมกล่าวว่าไต่สือคาดคำนวณไม่ผิดมันใช้วิธีใดบีบบังคับให้อาจารย์ผู้มีพระคุณถ่ายทอดวิชาฝีมือให้ จนบัดนี้เรายังสืบสาวข้อเท็จจริงไม่ได้แต่จากร่องรอยที่ปรากฏอาจารย์เราถูกบีบคั้นบังคับมิอาจไม่ถ่ายทอดวิชาฝีมือให้ สถานการณ์ตอนนั้นนึกดูหวาดเสียวนักมันที่ไม่ทำร้ายเราเป็นเพราะเราไม่รู้จักวิชาบูอยากที่จะชิงดีชิงเด่นกับมันในยุทธจักรยังมีขณะที่อาจารย์ผู้มีพระคุณถ่ายทอดวิชาค่ายขู่ประตูกลและกลยุทธ์การศึกแก่มันจนใจซ่อนเคล็ดวิชาไว้ทำให้มันไม่อาจเข้าใจผูกโปรงจึงละเว้นชีวิตเราไว้เพื่อคาดคั้นเค้นถามเคล็ดวิชาหัวหน้าพรรคยาจกกล่าวว่าลบหลู่อาจารย์ข่มเหงศิษย์ผู้น้องบังคับถ่ายทอดวิชาฝีมือคนผู้นี้มีจิตใจชั่วร้ายอำมหิตจริงๆบัณฑิตสรานรมเล่าสืบต่อมีอยู่วันหนึ่งมันพลันจากไปโดยไม่ลำลา ไม่ทราบไปยังที่ใดอาจารย์เราจึงเรียกหาเราถึงเบื้องหน้าบ่งบอกกำหนดการตายของท่านผู้เฒ่าพร้อมกับมอบจดหมายสั่งเสียที่เขียนขึ้นก่อนแก่เรา ให้เราออกเดินทางรุดสู่กระท่อมเสียวเอี้ยวเล่าโซที่ภูเขาเอื้องสัวที่บักใต้เสือถามว่า ท่านกับอาจารย์หลังจากแยกจากกันครั้งนั้นไม่ได้พบหน้ากันอีกหรือ เราให้ความเคารพต่ออาจารย์ผู้มีพระคุณดังนั้นปฏิบัติตามคำสั่งกราบลาท่านผู้เฒ่า รุสู่กระท่อมสรานรมที่นั้นความจริงเป็นสถานศึกษาของอาจารย์เราสะสมตำรับตำราจำนวนมาก เราศึกษาเริ่มเรียนอยู่ที่นั้นเป็นเวลา1 ปีในใจกลับครุ่นคิดถึงความปลอดภัยของอาจารย์สุดท้ายไม่อาจหักห้ามใจได้ขณะจะเร่งรุดกลับไปชมดูซือเฮียที่จากไปโดยไม่ร่ำลาของเราพลันสืบสอดถึงกระท่อมสรานลมแจ้งต่อเราว่าอาจารย์ผู้มีพระคุณเสียชีวิตแล้วก่อนตายเปิดเผยต่อมันว่าเรามาสะสางตำรับตำราที่กระท่อมสรานลมมันจึงรุดมาเยี่ยมเยียนเราเราแม้ร่วงรู้กำหนดการตายของอาจารย์ผู้มีพระคุณ พอฟังยังไม่อาจหักห้ามความเศร้าสลดได้ที่บักใต้เสือกล่าวว่าปัญญาชนเปี่ยมน้ำใจพระคุณอาจารย์เทียมบิดร อาตมาแม้หลุดพ้นจากโลกียวิสัยก็ยากหักห้ามความรู้สึกได้บัณฑิตสรานรมคล้ายเล่าถึงตอนเศร้าเสียใจ ดวงตาปรากฏประกายน้ำตาขึ้นมันยกมือเช็ดคราบน้ำตาเล่าอีกว่า เราแม้ตื่นตระหนกต่อข่าวการตายของอาจารย์ผู้มีพระคุณ แต่สมาธิจิตใจยังไม่สับสนลอบสังเกตสีหน้าท่าทีของเสือเหีย พบว่ามันไม่มีวี่แววเศร้าสลดมีน้ำซ้ำวางคิ้วแฝงแววอำมหิตดังนั้นสะกิดความสงสัยขึ้นชะงักเสียงร่ำไห้ไว้ ซือเฮียก็สอบถามปัญหาด้านกุศโลบายต่อเราตอนนั้นเราทราบว่ามันบังเกิดอกุศลจิตคำตอบไม่กี่ประโยคอาจกำหนดความเป็นตายของเราหากเราแซงเป็นไม่รู้อาจกระตุ้นให้มันลงมือหากเปล่งประกายเกินไป ก็อาจสะกิดความริษยาของมันขึ้นดังนั้นแซงเป็นเค้นสมองครุ่นคิดหนึ่งชั่วยามค่อยไขข้อของใจของมันได้ ซือเฮียค่อยสะกิดซือเฮีย ค่อยสะกดเพลิงอำมหิตลงเห็นว่าเรามีส่วนช่วยเหลือมัน แต่มีภูมิปัญญาจำกัดไม่สามารถประกอบกิจการใหญ่ จึงละเว้นชีวิตเรากำจัดความเคลื่อนไหวของเรา จำกัดความเคลื่อนไหวของเรา ห้ามมิให้ออกจากกระท่อมสรานรมเกิน109หาไม่จะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตกล่าวจบก็สะบัดหน้าจากไป จบบทที่57